นี่ทำไมฉันต้องมาติดที่กลางทะเลคนด้วยนะ บางทีพ่อค้ามีบางอย่างที่วิทยุที่ฉันทำก็ได้เปิดวิทยุ พูดคุยมันด่วนนะ อย่าออกไปข้างนอกไม่งั้นแล้วมีฆาตกรชอบทำ โปรดล็อกประตูและหน้าต่างของคุณไว้ถ้าคุณเห็นอะไรบางอย่างควร วิจารณญาณ โชคดีนะ ที่ใจมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายมาก โอ้เพื่อนไม่มีเลยเหี้ยเข้ามาเหมือนกันแล้วก็ออก เป็นเหี้ยอะไรกลัวผีเหรอวะ เฮ้ยถึงเวลาที่พวกคุณต้องมาเข้ามาแล้ว เอา ต้องยิงไหมโอ้ยหลินคนเดียวซะไอ้เหี้ย <laughs> มันไม่ให้หลินนำเลยอ่ะ ฉันหิวมากเลยอ่ะฉันจะหากิน มาจากชั้นวางของนะ ยังไงก็ตามเจอกันใหม่ภายหลังนะเพื่อนบางทีเจอกัน ตายซะ ไม่เป็นไรกูใช้มีปืน ฉันมีปืน 45เวลาเล่นแบบผีกับใครแม่งไม่มีใครเล่นด้วย เล่นแล้วก็ออกเล่นแล้วก็ออก เต็มเช้าวางของ มีเพื่อนเล่นคนเดียวก็ยังดีนะไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครเล่นด้วย ก่อนจะเข้าเกมแม่งกดออกก่อน <laughs> เกมเหี้ยอะไรเนี่ยกดเข้าออก ทำไมฉันต้องเล่นคนเดียวด้วย รอลูกค้ามา ลูกค้ามาแล้วครับ ภาพ smooth มันลงปรับสูงสุดเลย โอ้ RPG ในที่สุด เวลาต้องใช้เวลานาน คุณยังรอไม่นานเลย แปลภาษาซับไทยแปลกๆนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามโทรหาฉันเลย ยอดรวมของคุณคือ 5 เหรียญ 57 เซนต์ คุณสุภาพสตรีเก่าที่ใจร้อน คุณต้องการประกอบการเพิ่มตรงนี้ไหม ก็ต้องเอาเงินก่อน แล้วก็วาง นี่ไง ยินดีด้วย เธอจะออกไปครั้งที่ในที่สุดแล้ว แม่งเกมผีคนเดียว เออ แม่งครับ เฮ้ย สวัสดี คุณต้องการโทรหาฉันได้ไหม ยังโทรหาฉัน จะหมายความว่าแน่นอนได้ มันจะเป็น 7 เหรียญ ซับโคตรเหี้ยเลย นี่ของคุณครับ นี่ของคุณ <laughs> ไอ้เหี้ย ซับไทยโรบล็อก โคตรไก่ ลื่นลื่น ว้าว วันแรกไม่เป็นไร วันต่อไปไฟไหม้สบง เอาเดินติด คนใส่เสื้อแดงนั้นมันมาทำงานที่นี่เหรอ ฉันไม่แน่ใจว่าคุณกำลังพูดถึงใคร ฉันพูดภาษาอื่นไหม ผู้ชายในเสื้อแดงอะไรวะ ที่เดินไปรอบๆที่นี่ ลืมมันไปเถอะไม่ต้องการให้คุณคิดมากเกินไปอะไรวะ ไม่ต้องการให้คุณคิดมาก ไม่ต้องหยาบคายเลยดิฉันรู้ว่าฉันควรทำยังไงทำงานในขณะนี้ ฉันต้องการน้ำมันอ่ะเบนซิน20เซลล์นี่คือ รอฉันด้วยครับฉันไม่อยากอยู่ที่นี่คนเดียวโอ๊ยโอ๊ย ลูกค้าเหล่านี้ในวันนี้ช่างน่าแปลกซะจริงๆเลย นักสืบเฮ้ยยู คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ภาษาบางนี้อ่านไม่ออกในเวลาค่ำคืนนี้ฉันมาทำงานที่นี่เพื่อน แล้ว คุณรู้ไหมว่ามีคนร้ายอยู่ตรงนี้อ้าวคนร้ายตรงไหนวะ ฉัน ฉันได้ยินข่าวมา ฉันขอเตือนนายนะว่า เราเชื่อว่ามีคนบ้าคลั่งกำลังโจมตีพนักงานปั๊มน้ำมันคุณอาจจะเป็นคนรายต่อไปเอาไอ้เหี้ยนี่ปากดีเดี๋ยวมึงเจอปืนกูยิงแม่งปังปัง โทรตำรวจถ้าคุณอะไรวะเจอพบน่าสงสัยไอ้เชี่ยตำรวจเหรอ โชคดีของฉันแล้วฉันได้เห็นอะไรวะได้ชัดว่าพวกเขาเป็นคำตอบ ส่วนของฉันจะมีแค่อยู่ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยวาร์ปมาเลย คนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เฮ้ยพูดดีๆนะกูปืนยิงแน่ ฟัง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  เฮ้ยคุณทำอะไรตรงเนี้ย คุณควรจะไปเถอะ ไอ้คนจะไปนะ ไม่ใช่น่ากลัว สวัสดีไปเถอะเพื่อน อ้าว ฉันกำลังโทรหาตำรวจแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน เจอกันใหม่นะเร็วๆนี้ เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย สิ่งที่ฉันต้องเผชิญในค่ำคืนนี้7 เหรียญ 15 เซนต์ <laughs> ต่อชั่วโมงไม่คุ้มค่าเลยในการ ทำงานที่นี่ ภายหลังในเวลากลางคืนอ้าว เยอะเล่นคนเดียว เป็นล้าน กินไม้กวาดโอ้โหเฮีย ขี้เกียจทำงาน
เพื่อนไปแล้วอ่ะ เพื่อนไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเราต้องทำอะไรเหรอ
สวัสดีคุณลูกค้า
ดับแรก
มีอะไรรับใช้มีอะไรผมรับใช้ไหมครับ
ให้มันใส่ รอยค้าไม่ชอบเดินเข้ามาในกองขยะถูกไหม ใช่ แต่กลิ่นเลอะเทอะในร้านนี่นะ มันซาวเบียร์ว่ะแต่ซีลิงว่ะ ในขณะที่ ใครแบบเดินย่ำเบียร์
เฮ้ยไอ้เครื่องดื่มนี้ก็ได้นะ มันจะเป็น3เหรียญจุด50 เซนต์ ชื่อน้ำเหรอ
เรียบร้อยฮะ ทุกอย่างอากาศซะหน่อย
ขอบคุณครับ
มาเลยแล้วกัน
ไว้หน้ามาอุดหนุนใหม่นะครับผม เมื่อไหร่มันจะจบวะไอ้เหี้ย
นั่งเก้าอี้ไหมล่ะ
ลูกค้ามาอีกแล้ว
อากาศ
พนักงานแห่งเดือนโอ้โหใครวะเนี่ย ถ้าเดินลูกค้านับคุณ ไปหัดเดินจากไหนอะ
อากาศที่ไหนมีส้วม
เออคุณลุงครับเดินดีๆหน่อยครับ
หลังร้านนะ หลังร้านก็
ว้าวฉันแปลกใจในสถานที่แห่งนี้เลยมันยังเปิดบริการในขณะนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ อย่างนั้นเหรอ
ลูกค้า สวัสดีครับพี่
ไม่ได้ยินเหรอมีฆาตกรอยู่ป้อมๆเนี้ยเขามาที่นี่เพื่อฆ่าพวกเราทั้งหมดอ้าว ฉันคิดว่าฉันจะโอเครู้สึกปลอดโปร่งฟัง ฉันรู้วิธีปกป้องตัวเอง โชคดีกับคืนนี้นะ นี่คือเงินของคุณ ฉันจะออกไปที่นี่แล้วอยู่เป็นเพื่อนไม่หน่อยเหรอครับ ไอ้เหี้ยมีฆาตกรชัดแล้วกูต้องโดน นำขยะไปทิ้ง เหี้ย มันต้องมีศัตรูแน่เลย อย่าทำอะไรผมนะครับ โอ้ข้างหลังก็มีเหี้ยเจอของดีแน่เลย อย่าทำอะไรผมนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่จำสแกร์สวย ปิดดีวะ เครื่องดื่มเหล่านี้มีราคาเท่าไหร่เหรอ น้ำฉันแปลเป็นแบบตรงๆน้ำนี่ราคาเท่าไหร่ครับ เออ6 เหรียญ99 เซนต์ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณน่าตลกดีนะจริงดิเท่าไหร่ หลายแรง น่าจะนานนะ รถมาอีกแล้ว
ทำไมพวกนายมันหลับฝันดีจังวะ นอนก่อนนะ ไปแล้วมั้งโรโนเกะนอนนานเกินไปแล้ว เราซื้อไว้แต่ว่าบ้าน
เฮ้ยฉันอยากไปใช้ห้องน้ำของคุณน่ะแต่ห้องน้ำดูเหมือนว่ามันสกปรกนะ ขอโทษนะครับฉันทำความสะอาดตอนนี้ รับน้ำยาทำความสะอาดเพื่อสุขอนามัย โอ้โห เวียกมันจังมันเยอะจังวะไอ้เหี้ยแม่งกูเล่นคนเดียวไอ้สัตว์ โอ้ที่เพื่อนมันเข้ามาเล่นมันเลยแม่งออกเกม ไอ้สัตว์เอ้ย มันจะจำกูไหมเนี่ยสแกร์เนี่ย นี่มันเห็นมาเลย ตกใจว่าแล้วไอ้สัตว์คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะคุณเกือบทำให้ฉันตกใจนะ ว่าเลยนะหันหลังมายังโดนเลย โดนแล้วดอกหนึ่ง หมายความว่ายังไงอ่ะใช้พื้นที่นี้เพื่อใช้ห้องน้ำอ่ะ ไม่ ออกไปจากนี้ซะ ออกไปตอนนี้ฉันจะ บุกคุณคุณเป็นคนแปลกหน้าบุกคุณเหี้ยอะไรเนี่ย เขาไปไหนแล้ว กูโดนละดอกหนึ่งไอ้เหี้ยหนึ่งเกมพีมันต้องโดนนะดอกหนึ่งไอ้เหี้ยจำจังอ่ะ มัวแบบนี้ด้วย คุยกับอะคลิป ใครวะมึงอีกแล้วเหรอ ฉันขอนมขนมฟรีได้ไหม ฮะของซื้อของขายครับไม่ให้ แม่งขอเป็นขอทานเลยสัส คุณไม่ใช่คนที่ทำให้ฉันกลัวในขณะที่ฉันกำลังทำความสะอาดห้องน้ำเหรอ ฮ่า ไม่ คุณแน่ใจเหรอ ตอนนี้ฉัน ออกไปจากที่นี่ฉันจะโทร911แกต้องออกไปจากที่นี่ซะ เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกตำรวจมาจัดการแก คุณไม่ควรทำงานในวันนี้นะคุณไม่ได้ยินข่าวเหรอว่า ฉันจะทำให้คุณเสียใจ <laughs> โอ้ยเหี้ยแปลไทยคนตีนมาก ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ สำรวจสิ่งที่ข้างนอก อะไรวะ เฮ้ยกูมีปืนนะเฮ้ย มากับปืน เฮ้ยมืดแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย คุณเป็นคน ทำเรือ ฉันบอกแล้ว อะไรวะ เสียใจคุณเสียใจมาทำงานคืนนี้อ้าว ไม่นะ แกคุณจะเป็นเหยื่อต่อไปอ้าวเฮียนี่เป็นฆาตกรว่าแล้ว มาดิ เฮ้ยเฮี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 ย ไอ้เฮียเอ้ย ไอ้เฮียเป็นฆาตกรไอ้สัส เอาไว้กับมึง โทรตรงไหนวะ โทรยังเนี่ย กูระแวงใช่ไหม โทรเร็วโทรเร็วระแวงไอ้เหี้ยระแวง แหวนโทรอะ ฮัลโหล นี่คือตำรวจเหรอ นี่คือกรมตำรวจ เขาทำให้เกิดอุบัติเหตุทางรถน่ะเขาเป็นฆาตกร โอ้ยเหี้ยชิบหายละ ได้โปรด ไม่คนทำงานผิด ไฟดับฉันต้องไปซ่อมกองไฟ สอง ดูเหมือนว่าบอกใช่ ฉันควรซ่อมฮะ อยู่จนกว่า ไอ้เหี้ยมึงควรหนีแล้วไอ้สัตว์มึงจะอยู่หาพ่อมึงดิ อยู่หรือซ่อนตัวอยู่ห้องน้ำ อ้าว ห้องน้ำอยู่ไหน ซ่อนตัว ซ่อนตัวอยู่วะ อ้าวรอดวะ เย่ผ่านแล้ว เย่ผ่านแล้วครับ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมสวัสดีครับต่อไปแล้วครับบ๊ายบาย